ฟุตบอลโลกอันน่าตื่นเต้นของทีมชาติไทยนะครับที่ 4 ปีมีครั้งปิดฉากลงแล้วใน 2 เกมแรก จากนี้ไปเนี่ยทีมชาติจะพักเบรกยาวๆครับไปว่ากันใหม่ในเดือนมกราคมปีหน้า ทีนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจาก 2 เกมที่เจอจีนและสิงคโปร์ผมจะสรุปด้วยสายตาของผมเอง จากคนที่เข้าไปดูในสนามทั้ง 2 เกมนะครับข้อแรกครับทีมชาติไทยเนี่ยเหนือกว่าระดับอาเซียนอย่างชัดเจนครับเกมเจอสิงคโปร์เนี่ยเราแกร่งกว่าเทคนิคดีกว่าการได้แชมป์ AFF มา 2 สมัยซ้อนเนี่ยบอกให้รู้ครับว่าถ้าเกิดเป็นชาติอาเซียนด้วยกันเราไม่ต้องกลัวใครนะครับแท็กติกอาจจะสูสีครับแต่ว่าคุณภาพของนักเตะเนี่ยเมื่อมาวางชนกันจริงๆเนี่ยเห็นถึงความต่างครับข้อ2ครับคือเราเหนือกว่าอาเซียนแต่ว่าพอเจอเกมระดับเอเชียเนี่ยเมื่อคุณภาพนักเตะใกล้เคียงกันหรือว่าเราเป็นรองเนี่ยสิ่งที่ต้องมาทดแทนเนี่ยก็คือแท็กติกที่เฉียบคมของผู้จัดการทีมนะครับซึ่งจุดนี้มาโน่โพกิ้งสอบไม่ผ่านในเกมเจอจีนครับข้อ3เนี่ยคือไม่มีใครเกลียดมาโน่นะครับมาโน่เนี่ยเป็นคน nice ครับเขาพูดจาดีๆกับสื่อมวลชนเสมอนักเตะเองก็ชอบเขานะครับเป็นคนใจดีทีมงานของมาโน่ก็น่ารักทุกคนนะครับแต่ต้องเข้าใจครับว่าเดิมพันในการเข้ารอบฟุตบอลโลกของไทยเนี่ยที่ 4 ปีมีครั้งเนี่ยมันสูงมากจริงๆนะครับในเมื่อเรามีโอกาสก็ต้องใช้โค้ชที่ดูจะชำนาญในเลเวลระดับเอเชียมากกว่านะครับนั่นคือเหตุผลที่หลายคนมองว่ามาโน่โพกิ้งเนี่ยมาสุดทางกับทีมชาติไทยแล้วนะครับข้อ4ครับเรื่องของธีรศิลป์แดงดานะครับนี่เป็นกองหน้าเบอร์1ของทีมชาติไทยในรอบ10 ปีมานี้ครับการที่คนอย่างมุ้ยเนี่ยเคยเล่นในลาลิก้าและเจลีกย่อมพิสูจน์ตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ30 นาทีของธีรศิลป์ในเกมเจอสิงคโปร์เนี่ยคือความแตกต่างที่เกิดขึ้นในสนามการพักบอลการยกหลบการแอสซิสต์ครับนี่คือ sense ล้วนๆครับเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของมาโน่ที่เอามุ้ยไปด้วยแม้จะเล่นได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็ตามครับข้อ5ครับอีกคนที่ผมชื่นชมมากนะครับและก็ไม่อยากให้ไปต่อว่าเขาเลยก็คือบดินทร์ผาลานะครับคำพูดคำจาเช่นลูกแม่แป้งอะไรแบบนี้เนี่ยผมว่าไม่แฟร์กับบดินทร์ที่โดนว่าแบบนั้นนะครับคือเขาเนี่ยมีผลงานที่ดีในไทยลีกแล้วก็แอสซิสต์ได้ในเกมเจอเอสโตเนียครับดังนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์เช่นกันที่เขาจะได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับถึงแม้ว่าผลลัพธ์ในเกมกับจีนจะออกมาไม่ดีแต่ก็ไม่ใช่เรื่องครับที่จะไปต่อว่านักเตะครับในเมื่อโค้ชมาโน่ชอบเนี่ยก็ส่งบดินทร์ลงสนามครับโค้ชทุกคนเนี่ยย่อมมีไอเดียของตัวเองครับดังนั้นถ้าเกิดไม่พอใจผลการแข่งขันไปต่อว่าโค้ชนะครับแต่ไม่ต้องเอาไปลงกับบดินทร์แบบนั้นครับข้อ6ครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นก็คือบางครั้งเมื่อนักเตะดีๆทับตำแหน่งกันเนี่ยถ้าเกิดเล่นตำแหน่งเดียวกันเนี่ยคุณต้องตัดใจเลือกเอาใครสักคนนะครับเหมือนเคสของสุประโชคสารชาติกับบดินทร์ผาลาทั้งคู่เนี่ยเล่นปีกซ้ายเหมือนกันในสโมสรของตัวเองครับซึ่งมาโน่เนี่ยรักพี่เสียดายน้องครับก็เลยจับทั้งคู่ลงพร้อมกันแต่ว่าโยกสุประโชคเนี่ยไปเล่นฝั่งขวาแทนซึ่งสุดท้ายเราก็เห็นนะครับว่าวิธีการนี้มันไม่ work นะครับข้อ7นะครับผมว่ายกเว้นนักเตะที่แทนที่ไม่ได้เลยอย่างธีรศิลป์เนี่ยตำแหน่งอื่นๆเนี่ยการพิจารณาว่าจะส่งลงเล่นหรือไม่เนี่ยก็ควรดูจากฟอร์มปัจจุบันเป็นสำคัญนะครับอย่างเคสของมานูเอลทอมเบียเนี่ยได้ลงเล่นในเกมเจอจีนทั้งที่ซีซั่นนี้ได้เล่นตัวจริงในลีกแค่2นัดนะครับทำให้เห็นแล้วว่าการยึดมั่นผู้เล่นที่ตัวเองชอบโดยไม่ดูฟอร์มในลีกเนี่ยมันไม่ work นะครับและถ้าเกิดไม่อิงจากฟอร์มในลีกเนี่ยนักเตะบางคนก็จะลอยตัวว่าจะเล่นดีหรือไม่ดีในลีกก็ไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงก็ได้ติดทีมชาติอยู่แล้วนะครับข้อ8ครับนักเตะที่เล่นต่างแดนเนี่ยเราเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมพวกเขาถึงได้ไปสุประโชคเอกนิษฐ์ปัญญาสุพนัทเหมือนตาเมื่อลงเล่นด้วยกันเนี่ย sense บอลพวกเขาทันกันนะครับการต่อบอลสั้นการเข้าทำดูจะเข้าใจกันไปหมดนะครับซึ่งในอนาคตก็หวังว่านักเตะไทยจะถูกส่งออกไปต่างแดนเยอะขึ้นเรื่อยๆครับข้อ9ครับสำหรับสุพนัทเหมือนตานะครับในเกมกับสิงคโปร์เนี่ยเขาเล่น3ตำแหน่งในเกมเดียวก็คือปีกขวาวิงแบ็กขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับซึ่งโค้ช X เนี่ยอธิบายกันว่านี่ไม่ใช่แผนที่ซ้อมมาแต่เป็นการแก้ปัญหาหน้างานสุพนัทเนี่ยมีพลังความฟิตมากพอที่จะยืนตำแหน่งไหนก็ได้ที่โค้ชสั่งครับสุพนัทเนี่ยโดนแฟนบอลบางคนตำหนินะครับที่ไม่ยอมยิงเองในช่วงทดเจ็บพลาดแฮตทริกนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่อยากให้ไปว่าน้องเขาขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งใจเล่นเต็มที่แล้วก็ยิงได้ถึง2ประตูนะครับถ้าเกิดดูในสนามเนี่ยเห็นว่าเจ้าแบงค์เนี่ยวิ่งเยอะขนาดไหนเนี่ยโอ้โหคุณจะโกรธเขาไม่ลงเลยครับและข้อ10ข้อสุดท้ายนะครับคำว่าโค้ชโซเชียลครับที่แฟนบอลเนี่ยออกความเห็นในโลกออนไลน์ครับว่า น่าจะจัดตัวแบบนี้แบบนั้นเฮ้ยคือผมอยากบอกว่าเสียงจากทุกคนเนี่ยมันเข้าหูทีมชาติได้จริงๆนะครับเสียงจากแฟนบอลในเกมที่แพ้จีนเนี่ยมันดังมากพอนะครับและสุดท้ายเนี่ยโค้ชก็ใช้คำแนะนำเหล่านั้นในสนามนะครับดังนั้นเนี่ยที่เราวิเคราะห์กันคอมเมนต์กันเนี่ยมันมีประโยชน์ทางอ้อมอยู่เหมือนกันนะครับสรุปก็คือถ้าเกิดเราคิดยังไงวิจารณ์ออกมาเลยนะครับด้วยความสุภาพเสียงของเราอาจจะดังไปถึงคนที่มีอำนาจได้นะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยคือทีมของเราทุกคนอยู่แล้วครับทำไมเราจะไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นของตัวเองล่ะครับถูกไหมครับนี่คือบทสรุป2นัดจากฟุตบอลโลกครับที่ไทยเจอกับจีนและสิงคโปร์นะครับแน่นอนว่าก็น่าเสียดายที่เราได้แค่3แต้มแต่มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับได้แต่ต้องเดินหน้าต่อไป3แต้มจาก2นัดอาจจะน้อยเกินไปแต่ข่าวดีก็คือเรายังอยู่ในเส้นทางเรายังไม่ตกรอบจากฟุตบอลโลกความหวังของเราแม้จะมีน้อยแต่มันก็ยังมีอยู่ครับ